รอนานนิดนึงครับคือเมื่อกี้คุณนกแกน อะไรโรงแรมแหละ บริจาคมาอีก500 บาทพอดีเลยเท่าทุน
ครับผมสวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับสวัสดีครับ ไม่เป็นไรนะครับสำหรับผมคือยังไงล่ะ อยากให้ทุกคนได้แสดงความรู้สึกแล้วก็ใช้เวทีนี้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะครับ พี่น้องครับ เชื่อไหมครับว่า มีใครเคยเห็นหน้าผมบ้างไหม อาจจะไม่เคยเห็นนะฮะ แต่ว่าตอนนี้เรื่องนี้มาแรงที่สุด ถ้าใครรู้เรื่องนี้ก็จะนึกถึงอาจจะนึกถึงผมก็ได้ก็คือ เรื่องประเทศไทยเป็นประเทศเศรษฐีน้ำมันเคยได้ยินบ้างไหมครับ ไม่เคยเลยใช่ไหมครับ เราอยากจะบอกว่า พวกท่านนั่งอยู่ตรงนี้คือนั่งทับบ่อน้ำมันรู้ไหมครับ นะฮะ แต่คนที่รู้คือบริษัทเชฟรอน แต่คนที่เอาน้ำมันเอาผลประโยชน์จากประเทศไทยไปคืออเมริกาและ UAE พวกเราตอนนี้คือถูกหลอก เกิดเสื้อแดงเกิดเสื้อเหลือง แดงกับเหลืองตีกัน แต่คนที่เอาผลประโยชน์ไปอยู่ข้างหลังหมดครับ พี่น้องทราบไหมครับ นี่คือความจริงที่มันเกิดขึ้นกับประเทศไทย นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราถึงอยากจะบอกพี่น้องว่า พี่น้องครับ ประเทศไทยมีบ่อน้ำมันมากกว่าซาอุมีใครเชื่อผมไหม ไม่มีใครเชื่อตอนนี้เพราะว่าเขายังไม่ขุดไงฮะ แต่ว่าสิ่งที่มันปรากฏขึ้นตอนนี้ก็คืออเมริกาเอาก๊าซไปจากประเทศไทยเป็นอันดับ2ของโลก บริษัทเชฟรอน เอาก๊าซเอาน้ำมันออกไปจากประเทศไทยปี53มูลค่าเท่าไหร่รู้ไหมครับ600,000 ล้านบาท รายงานนี้คือบริษัทรายงานของบริษัทเชฟรอน เชฟรอนแจ้งผู้ถือหุ้นบอกว่า เอาทรัพยากรของประเทศไทยไปแล้ว600,000 ล้านบาทเมื่อปี53เป็นยังไงฮะ เราในฐานะเจ้าของประเทศได้อะไรบ้างหรือยัง เราในฐานะเจ้าของประเทศรวยขึ้นหรือยัง วันที่24 เมษา เกิดรถไฟคว่ำที่ดอนเมืองถ้าใครยังจำได้24 เมษาปี55รถไฟคว่ำที่ดอนเมืองและขบวนนั้นเป็นขบวนบรรทุกน้ำมันดิบมาจากลานกระบือ ผลปรากฏว่าเราสอบสวนเข้าไปแล้วขบวนนั้นบรรทุกน้ำมันดิบมา1 ล้านลิตร แล้ว1วันบรรทุกมาถึง6เที่ยวก็คือวันละ6 ล้านลิตรจากลานกระบือ สิ่งที่พวกเราถูกหลอกลวงตอนนี้ก็คือประเทศนี้ไม่มีน้ำมัน ประเทศนี้ไม่มีพลังงานแต่จะมีคนรวยอยู่ไม่กี่ตระกูลเท่านั้นเอง บางคนถึงกับรวยที่สุดในโลก เพราะฉะนั้น สิ่งนี้ต่างหากครับที่ประชาชนกำลังถูกหลอกแล้วมันกำลังถูกเปิดเผย ตอนนี้ทุกฝ่ายเต้นหมด มีคนเอาเรื่องนี้มาพูด นะฮะ คนที่เล่นเรื่องนี้ก่อนคือพันธมิตร แต่พันธมิตรมันไม่เล่นเหมือนเสื้อแดงเล่น พันธมิตรเล่นเรื่องนี้ปุ๊บ บริษัท ขุดเจาะน้ำมันจ่าย50 ล้าน100 ล้านมันก็หยุดพูด แล้วหลังจากนั้นเงินมันหมดมันก็พูดใหม่ แต่สิ่งต่อไปนี้สิ่งที่คนเสื้อแดงจะเอามาพูดก็คือว่า เราจะเอาสัมปทานเอาผลประโยชน์จากน้ำมันในประเทศไทยซึ่งมันมีมาก มากเหลือเกินนะครับ คนที่พูดบอกว่าภาคอีสานมีน้ำมันมากกว่าซาอุไม่ใช่ผมพูด เป็นคนในระดับอธิบดีกรมเชื้อเพลิงพลังงานของกระทรวงพลังงานเขาพูดเอง บอกว่าบนทุ่งกุลาร้องไห้มีน้ำมันมากกว่าซาอุ ที่ลานกระบือขุดมา20 กว่าปีแล้วหมดไหม อำเภอฝางขุดมาตั้งแต่ปลายรัชกาลที่5หมดไหม นะครับมันไม่เคยหมดแต่พวกเราถูกเขาหลอกมาโดยตลอดว่าประเทศนี้ไม่มีน้ำมัน แล้วก็สั่งสอนให้เรารู้ว่าอีกไม่กี่ปีน้ำมันเราจะหมด แล้วสุดท้ายเขาก็กอบโกยทุกอย่างไป ปี 2550 คนที่ต่อสัมปทานให้บริษัทเชฟรอนก็คือสุรยุทธ์จุลานนท์ ใช่ไหมครับ ทั้งที่ปี 54 สัมปทานนั้นมันจะหมดอยู่แล้ว พอสัมปทานหมดมันก็จะตกเป็นของคนไทย แต่ปรากฏว่ารัฐบาลของคนดี ดันไปต่อสัมปทานเขาไปอีก10 ปี ต่อสัมปทานไม่พอยังไปขยายแปลงสัมปทานเรียกว่าป่าช้าแตกในปี 2550 รู้ไหมครับว่าที่จังหวัดสงขลา บ่อน้ำมันที่จังหวัดสงขลาสูบปีหนึ่งวันปีละ 25,000 ล้านบาท แล้วคนที่ได้ไปก็คือบริษัทขุดเจาะของประเทศอังกฤษ เขาเจอน้ำมันในประเทศไทยทีไรนะผมไปดูในเว็บไซต์ของเขาเขาเอาเทียน ไปปักลงตรงรูปเค้กแล้วก็ฉลองกันเป็นรูปแก้วเบียร์ชนกันรูปแก้วไวน์ชนกัน บอกว่าเจอแล้วเจอแหล่งน้ำมันอีก ที่ประเทศไทย อังกฤษฉลองกันแต่คนไทยไม่รู้เรื่องว่ามันเกิดอะไรขึ้นเลย นะฮะ พวกเรานอกจากจะถูกเขาสูบพลังงานออกไปจากประเทศแล้วเรายังถูกเขาโกงอีก ตอนนี้น้ำมันราคาตลาดโลกอยู่ที่เท่าไหร่ครับ100 เหรียญต่อบาร์เรล เขาจะใช้คำนี้ตลอด เราต้องมาแปลงว่าไอ้100 เหรียญเหรียญหนึ่งมันกี่บาท บาร์เรลหนึ่งมันกี่ลิตร แต่ทำไมกระทรวงพลังงานไม่พูดว่าไอ้100 เหรียญต่อบาร์เรลนั่นคือ20 บาทต่อลิตร ก็ต้องพูดให้พวกเรางงเข้าไปไว้นะฮะ เพราะฉะนั้น ผมจะมาพูดง่ายๆตอนนี้ว่าไอ้ประชาธิปไตยที่มันกินได้ ไอ้ที่มันพลิก เรียกว่าพลิกอนาคตของประเทศพลิกความเป็นอยู่ของประเทศของเราคือตอนนี้คือเรานั่งทับบ่อน้ำมันแต่ถูกเขาโกงไป สิ่งที่เราได้ไม่เหมือนประเทศอื่นก็คือค่าสัมปทานครับ มีอยู่3อย่างที่คนไทยควรจะเรียกร้องก็คือ1ค่าสัมปทานที่เป็นธรรม รู้ไหมครับว่าประเทศไทยเราได้เท่าไหร่ครับ ไม่ถึง 30% ในขณะที่ประเทศอื่นเขาสูบน้ำมันขึ้นมา100 ลิตร จะเป็นของรัฐบาลเป็นของประชาชนประเทศนั้นถึง80 ลิตรแล้วบริษัทขุดเจาะคุณได้ไป20 ลิตร แต่มีประเทศไทยครับเท่านั้นครับขุดขึ้นมา100 ลิตรเราได้แค่20ไม่ถึง30นอกนั้นเป็นของบริษัทขุดเจาะหมดเลย นี่คือต้นเหตุแห่งความยากจนเราจำได้ใช่ไหมครับว่าสมัยหนึ่งมีคนพูดว่าโชติช่วงชัชวาล ยุคนั้นก็คือเปรมติลสูรานนท์ปีพ.ศ. 2524 ครับ แต่หลังจากนั้นโชติช่วงชัชวาลยุคนี้ถึงเป็นยังไงกี่ปีฮะ30 กว่าปีแล้วเราโชติช่วงไหมครับ ก็ยังจนเหมือนเดิม นะประเทศไทยมีน้ำมันมากกว่าซาอุ ขุดเจาะขึ้นมามากกว่าซาอุตัวเลขนี้กรมเชื้อเพลิงพลังงานกระทรวงพลังงานไม่เคยเถียงผมเลย แต่ทำไมเรายังยากจนกว่าเขา เพราะ ค่าสัมปทานเราได้ต่ำกว่าเขา ประเทศไทยได้ค่าสัมปทานภาคหลวงจากบริษัทขุดเจาะน้ำมันต่ำที่สุดในโลก ไม่ใช่ต่ำกว่าในอาเซียนนะครับต่ำที่สุดในโลก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เชฟรอนสิ่งที่บริษัทเฮสสิ่งที่ UAE สูบจากประเทศไทยไม่ใช่เขาสูบน้ำมันครับเขาสูบเลือดสูบเนื้อสูบความมั่งคั่งไปจากคนไทย ประเทศสิงคโปร์ไม่มีน้ำมันตัวเองแม้แต่หยดเดียว ทำไมเขาขายเบนซิน 95 อยู่ที่ลิตรหนึ่งไม่ถึง21 บาท แต่ประเทศไทยใช้เท่าไหร่ครับ48 บาท ทั้งที่มีน้ำมันตัวเองด้วย ทำไมเราต้องใช้ในราคาตลาดโลกคูณ2เพราะเราถูกองค์กรที่เรียกว่าข้าราชการกระทรวงพลังงานและปตท.หลอกลวงมาโดยตลอด ถ้าท่านอ่านหนังสือพิมพ์จะเห็นหลังหน้าหนังสือพิมพ์ที่มีโฆษณาเต็มหน้า ซึ่งมันใช้เงินหลายสิบล้านนะกว่าที่คุณจะโฆษณาเต็มหน้าได้ หรือ รายการข่าวตอนเช้าที่เป็นรายการข่าวดังๆทำไมเขาไม่พูดเรื่องปตท.เลย เพราะว่าสปอนเซอร์ใหญ่ของเขาคือปตท.เขาจะด่าไหมเขาจะเอาความจริงมาพูดไหม เพราะฉะนั้นเราอยากจะบอกตอนนี้นะฮะตอนนี้สำหรับคนเสื้อแดงสำหรับคนเสื้อทุกสีมันกระจายไปหมดแล้วก็คือประเทศนี้มีน้ำมัน แล้วมีการกำลังเตรียมขุดเจาะน้ำมันในประเทศไทยอีกหลายหลุมโดยเฉพาะหลุมใหญ่ที่สุดคืออยู่ภาคอีสาน เราได้ยินลานกระบือปีหนึ่ง 2,000 ล้านลิตรต่อปี เราได้ยินมากี่ปีแล้วครับ20 กว่าปีแล้วใช่ไหมครับมันหมดไหม แหล่งมงกต 10,000 ล้านลิตรต่อปีมันหมดไหมเมื่อขุดจนครบสัมปทานแล้วมันก็ยังไม่หมด นั่นคือพวกเราถูกหลอกลวง มันมีประเทศที่มีน้ำมันมากขนาดนี้เป็นยากจนยากจนเหมือนประเทศเราไหม เพราะฉะนั้น ผมใช้เวลานิดเดียวแต่เราอยากจะบอกพี่น้องว่าให้ไปหาข้อมูลอย่าเพิ่งเชื่อผม นะฮะให้ไปหาข้อมูลว่าไอ้สิ่งที่ผมพูดมันจริงไหม กระทรวงพลังงานผมท้าตั้งนานแล้วว่าให้เอาความจริงมาพูดกับผม ให้เอาความจริงมาแฉกันว่าจริงๆแล้วประเทศนี้มันมีน้ำมันจริงไหม เขาก็ไม่กล้าท้าหรอกครับ เขาก็ไม่กล้าออกมาเผชิญหน้าอยากกับพวกเราเขาก็จะใช้สื่อด้านเดียวที่เขามีเงินแล้วก็เป็นเงินของพวกเราด้วย ท่านเติมน้ำมัน1 ลิตรท่านจงรู้เลยว่าท่านถูกหักไป8 บาท เพื่อใส่ออมสินเขาเรียกว่ากองทุนพลังงาน แล้วก็เอาเงินของพวกเราไปอุ้มกลุ่ม อุตสาหกรรมปิโตรเคมี ซึ่งมีคนไม่กี่ตระกูลเท่านั้นที่ได้ผลประโยชน์ เรื่องนี้ มันเหมือนนกที่ปล่อยออกจากในกรง นะฮะผมไม่เสียเวลานะครับผมไม่เสียใจที่ผมจะได้มาพูดเรื่องนี้ถึงมันจะช้าถึงมันจะเป็นคนสุดท้าย แต่ผมรู้ว่าพี่น้องจะต้องหาคำตอบต่อไปอีกว่าเอ๊ะ ไอสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันจริงหรือเปล่าว่าประเทศไทยมีน้ำมันมากขนาดนั้น นะฮะ โครงสร้างของประเทศไทยคือโครงสร้างของการขูดรีด คน65ล้านคนอยู่ชั้นล่าง แล้วคนมีไม่ถึง1ล้านคนอยู่ชั้นบน แล้วคน65ล้านคนทำงานแล้วส่งผลประโยชน์ไปให้คนที่อยู่ชั้นบน เราอยู่แบบนี้มาโดยตลอด แล้วเขาก็สร้างวัฒนธรรมมาครอบงำครอบความคิดของพวกเรา อย่างเช่นคำว่าคนดี พอเพียง ทำบุญมาน้อย ทำให้พวกเราต้องยอมรับกับความจน ทั้งที่แท้จริงแล้วผมอยากจะบอกพี่น้องเถอะว่าพวกท่านไม่ได้จน ประเทศนี้ไม่ได้จนเลยประเทศนี้คือประเทศเศรษฐีน้ำมัน แต่ทำไมพวกเราถึงจนเพราะถูกนายทุนเพราะถูกพวกอัปรีศรีกบาลมันขูดรีด มันกดขี่ต่างหาก ท่านประเทศไทยไม่ต้องมีน้ำมันก็ได้ครับ เอาตลาดสิงคโปร์เข้ามาเอาราคาสิงคโปร์เข้ามา รู้ไหมครับว่าสิงคโปร์นำเข้าน้ำมันเท่าไหร่21 บาทต่อลิตร บวกค่าขนส่งยังไงคุณก็ไม่เกิน25 บาท แต่ทำไมคนไทยต้องมาใช้น้ำมันที่45 บาทต่อลิตร นี่คือพวกเราถูกหลอก แล้วเขาถูกกดขี่ขดรีดมาโดยตลอด ผมอยากจะเอาเรื่องนี้มาพูดมาบอกพวกเรามาฟ้องประชาชน อย่าเพิ่งเชื่อผมไปหาคำตอบ แล้วก็เรามาช่วยกันเอาพลังงานเอาผลประโยชน์เหล่านั้นกลับขึ้นมาสู่ประเทศเรา นะมีประเทศหนึ่งที่เขาทำได้ ก็คือประเทศโบลิเวีย ประธานาธิบดีอีโวโมราเลสแห่งโบลิเวีย แห่งโบลิเวียใช้กำลังทหารยึดบ่อน้ำมันทั่วประเทศ แล้วก็เรียกบริษัทที่ได้สัมปทานมาคุยใหม่ บอกว่ารัฐบาลโบลิเวียได้50บริษัทขุดเจาะน้ำมันได้50ไม่เป็นธรรม เพราะว่าบริษัทน้ำมันของอเมริกาคุณไปจ่ายให้ประเทศอื่น 90% ได้ แต่ทำไมมาจ่ายให้โบลิเวียแค่ 50-50 แต่ประเทศไทยในสถานะตอนนี้คือ30เท่านั้นที่คนไทยได้ ปรากฏว่าโบลิเวียเพิ่มงบประมาณขึ้นมาทันทีถึง7เท่าตัว จากเดิมโบลิเวียสภาพเหมือนอาร์เจนตินาคือประเทศที่กำลังจะหมดสภาพ ขายทุกอย่างเป็นสัมปทานให้ต่างชาติหมด แต่ว่าตอนนี้โบลิเวียกำลังเป็นประเทศเศรษฐีน้ำมันใหม่ ไทยเรามีพลังงานมากกว่าโบลิเวียเยอะแยะ ไทยเรามีแท่นขุดเจาะในทะเลถึง300กว่าแท่น สูบน้ำมันส่งออกไปอเมริกา มีหลักฐานชัดเจนว่าอเมริกานำเข้าน้ำมันดิบจากไทย แต่ทำไมคนไทยยังยากจน นะ ผมฝากเรื่องนี้เป็นข้อคิดสำหรับพี่น้องคนไทยทุกคนนะครับตอนนี้อย่าเพิ่งเชื่อผม ให้ท่านไปหาเอกสารหลักฐานเรื่องนี้ซึ่งตอนนี้เผยแพร่ไปอย่างมากในอินเทอร์เน็ต นะฮะแล้วถึงขนาดว่ามีโครงการที่จะยึดบ่อน้ำมันทั่วประเทศ เพื่อเรียกให้บริษัทที่เอาเปรียบเรียกให้นายทุนที่กดขี่พวกเรา คืนผลประโยชน์มาให้คนไทย ทำไมคนไทยจะต้องไปนอนที่ข้างสนามหลวง ทำไมนักศึกษา นักเรียนไทยจะต้องไปขายตัวค้าประเวณีถึงได้เรียน ทำไมเด็กไทยจะต้องไปเป็นขอทานทำไมคนไทยจะต้องไปหาจับฝรั่งที่พัทยา ทั้งที่ประเทศเราเป็นประเทศที่มีทรัพยากรมากกว่าประเทศไหนในโลก เพราะฉะนั้นพี่น้อง ผมฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับและหวังว่าวันหนึ่งเราจะได้ช่วยกันยึดบ่อน้ำมันคืนกลับมาเป็นของคนไทย ขอบคุณมากครับ